สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องการเคลื่อนที่ของลม การเคลื่อนที่ของอากาศของฝน การเคลื่อนที่ของลมของอากาศของฝนนี้ทำให้เกิด depression ทำให้เกิดพายุโซนร้อนทำให้เกิดไต้ฝุ่นไซโคลนหรือเฮอริเคน การเคลื่อนที่ของอากาศนั้นเกิดจากความแตกต่างกันของความร้อนและความร้อน ความกดอากาศสูง ความกดอากาศต่ำ นี่ก็เกิดจากความร้อน ความทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศ การเคลื่อนที่ของลมในภาคพื้นดิน แล้วก็เหนือขึ้นดินขึ้นดินขึ้นไป แล้วก็มีความเร็วที่แตกต่างกัน ในแถบขั้วโลกเหนือนะครับจากเส้นศูนย์สูตรของทะเลแปซิฟิก ทะเลตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะเป็นไต้ฝุ่นนะถ้าแถบทะเลอ่าวเบงกอลแอตแลนติกนั้นจะเป็นไซโคลนแล้วก็ถ้าเป็นแถบอเมริกาเหนือแถบเกาะแคริบเบียนเม็กซิโกแถวนั้นก็จะเป็นเฮอริเคนซึ่งต่อไปเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของแต่ละอย่างกัน ที่เอ่ยมานั้นมันเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายของเราจะได้วางแผนได้ถูกนะครับสวัสดีครับ